สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนพฤษภาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานแล้วก็โชคลาภและดวงโดยทั่วไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya 59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Eight of Pentacles เป็นไพ่ The High Priestess แล้วก็เป็นไพ่ Six of Cups 9 เหรียญ เป็นไพ่ Six of Wands 4 ไม้ 3 ไม้ ราชินีถือเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ The Fool อิทธิพลไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ Five of Cups อิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่ 5 ไม้ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์จะมีแนวโน้มนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ เท่าที่ดูนะครับโดยภาพพื้นรวมเนี่ยคุณเองนะครับมีโอกาสที่จะมีแนวความคิดในเรื่องของการคิดการตัดสินใจหรือว่าการที่เรามีโอกาสของการมีความรู้สึกในเรื่องของความเรียนรู้การปรับในทิศทางของบางสิ่งบางอย่างได้ดีขึ้นนะครับเราอาจจะมีความรู้สึกที่แบบว่าเหมือนกับว่าเราเรียนรู้เราพัฒนานะครับในบางสิ่งที่มันอาจจะดูผิดพลาดมีปัญหาในอดีตที่ผ่านมาเราสามารถปรับเปลี่ยนเราสามารถแก้ไขได้เราสามารถที่จะกลับมานะครับทุกสิ่งทุกอย่างได้ มาแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นกับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจแต่อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของความคิดของคุณคุณอาจจะมีความเซนซิทีฟหน่อยนะครับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอาจจะดูเหมือนกับมีภาวะความรู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะเหมือนนอยนิดนึงนะครับหรือว่าอาจจะมีความรู้สึกที่วิตกกังวลเครียดนิดนึงกับอะไรรอบตัวอะไรประมาณนี้นะครับแต่เท่าที่ดูเนี่ยในเรื่องการเงินค่อนข้างเด่นมากการงานก็ค่อนข้างปังมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยชาวสิงห์ลัคนาสิงห์บอกเลยนะครับว่ามีโอกาสแนวโน้มของการงานและการเงินเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จถึงแม้การงานอาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างมาทดสอบในเรื่องของภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของคุณบ้างแต่ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจเราจะประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะครับเพราะว่าตามหน้าไพ่แล้วเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆขอให้คุณพยายามปล่อยวางอารมณ์ความรู้สึกที่มันเป็นความขุ่นข้องหมองใจความรู้สึกที่มันเป็นอารมณ์ที่มันไม่ถูกตอบโจทย์อะไรแบบนี้เป็นต้น ถ้าเราปล่อยวางได้ทุกอย่างอาจจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับแค่เราต้องใช้เวลากับการแบบ คำว่าอดทนนะครับเพื่อให้ความรู้สึกในความยากลำบากเหล่านั้นน่ะผ่านไปแล้วเราก็จะมีความรู้สึกที่เปิดรับแล้วก็ดีขึ้นแบบนี้เป็นต้นเรามาดูกันนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ The High Priestess นะครับ The High Priestess เนี่ยเกิดขึ้นเป็นตัวตนแปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกเซนซิทีฟหน่อยเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับ ขึ้นขึ้นลงลงในเรื่องของอารมณ์รู้สึกไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวแต่ก็มีความรู้สึกมีจิตสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่ดีนะครับมีในเรื่องของหลักจิตวิทยากับการคิดการตัดสินใจอะไรเนี่ยมักจะมีความรู้สึกในเรื่องของการตกผลึกการคิดการเข้าใจการเรียนรู้การปรับได้ดีขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้ทำให้ทุกอย่างของคุณเนี่ยสามารถที่จะเจริญภาวนาในเรื่องของสติความคิดต่างๆได้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ในเรื่องของสิ่งอื่นๆตามมาเพราะเราเป็นคนที่คิดได้ตัดสินใจแล้วก็ทำอะไรด้วยแบบความรู้สึกในเรื่องของการเปิดรับพลังงานที่ดีอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างไพ่การงานขึ้นมาเนี่ย1 2 3 4เยอะมากเลย4ใบนะครับและไพ่ ไม้เท้าเนี่ยยังหมายถึงไพ่ของอารมณ์ความรู้สึกและก็ passion ด้วยนั่นแปลว่าคุณอาจจะมี passion กับในเรื่องของการทำงานนะครับหรือมีอารมณ์มีความรู้สึกที่อยากจะประสบความสำเร็จกับในเรื่องของการงาน ซึ่งมันก็หนีไม่พ้นหรอกเพราะเรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและก็โดดเด่นในเรื่องของการงานเหลือเกินนะครับมีไพ่ใบนี้เลย Six of Wands แล้วก็ Four of Wands เกิดขึ้น2ใบนี้แปลว่าความสำเร็จและความมั่นคงกับในเรื่องของสภาวะการงานที่ดีมากๆเลย6ไม้หมายถึงชัยชนะความสำเร็จ4ไม้หมายถึงความลงหลักปักฐานความเป็นการงานที่ประสบความสำเร็จมีข่าวดีมีคนช่วยเหลือมีคนประคับประคองเราทำให้การงานของเรามันประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองที่ดีนะครับแต่เราก็ต้องใช้เวลากับการที่เราต้อง ฟันฝ่าอุปสรรคกับปัญหากับอุปสรรคกับสิ่งต่างๆที่มาทดสอบกับตัวเราบ้างมีไพ่ใบนี้ด้วยนะครับคือไพ่5ไม้แล้วก็ไพ่3ไม้บางคนอาจจะกำลังรอคอยนะครับกับในเรื่องของการเติบโตการพัฒนากำลังแบบ ไป เขาเรียกว่าอะไรนะไปศึกษาไปเพิ่มเติมหรือว่าไปสอบไปแข่งขันอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะไพ่5ไม้หมายถึงการสอบการแข่งขันก็ได้นะครับแล้วก็ไพ่3ไม้หมายถึงการอดทนการรอคอยถ้าเกิดเราเนี่ยดิวนะครับกับในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการประมูลนะครับในเรื่องของอะไรแบบนี้สอบแข่งขันเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะชนะได้นะครับหรือสามารถที่จะทำให้การงานแล้วก็การดิวเนี่ยแบบเนี้ยประสบความสำเร็จได้ดีมากขึ้นเพราะมันมีไพ่แบบนี้เนาะ Six of Wands เนี่ย ใครๆเขาก็ช่วยเหลือใครๆเขาก็สนับสนุนและก็มีความสำเร็จเข้ามานะครับเป็นคนที่สำเร็จได้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยชาวสิงห์ลัคนาสิงห์บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะดีมากๆเลยนะบางคนอาจจะได้ตำแหน่งชื่อเสียงอะไรแบบนี้ในเรื่องของการงานที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมหรือบางคนอาจจะเติบโตในสายงานของตัวคุณเองก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันทำให้ประสิทธิภาพกับการทำงานในเรื่องของการคิดการตัดสินใจเนี่ย มีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในหลายๆรูปแบบหลายๆส่วนเลยทีเดียวได้รับการยอมรับจากบุคคลอื่นนะครับในที่ทำงานทำให้เราได้รับการแบบใส่ใจดูแลกับบุคคลอื่นมากขึ้นเพราะเขาอาจจะเห็นศักยภาพนะครับกับในเรื่องของการเอาจริงเอาจังกับการทำงานของเราทำให้เราเติบโตและพัฒนาไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนิดนึงว่าใครกำลังมีปัญหากับในเรื่องของปัญหาอุปสรรคที่เราอาจจะมีความรู้สึกนอยนิดนึงแหละนะครับ Five of Cups เกิดขึ้นสภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกใครที่กำลังทำงานเกี่ยวกับเรื่องงานประจำอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานบ้างบางทีเราไปดิวกับลูกค้าไว้บางทีดิวมันอาจจะไม่โอเคมันอาจจะไม่ดีหรือมันอาจจะแบบแย่หรือมันอาจจะแบบเราปิดดิวไม่ได้หรือเราอาจจะดิวไปแล้วเขาอาจจะล้มดิวเราอะไรแบบนี้นะครับหรือบางทีแล้วเราอาจจะมีความรู้สึกผิดหวังผิดพลาดกับในเรื่องของการทำงานนะครับเราอาจจะหวังไว้สูงมากเลยแต่เราผิดพลาดแบบนี้เป็นต้นแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอะไร ดาวประจำ ไพ่ประจำตัวของคุณได้เป็นไพ่ The High Priestess และมี Six of Cups เกิดขึ้นด้วยนะสภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของคุณที่มันดูย่ำแย่เนี่ยมันจะค่อยๆฟื้นฟูนะครับสามารถที่จะแบบ คลี่คลายสถานการณ์กลับมามีความรู้สึกในสิ่งที่ดีมากขึ้นหรืออะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วคุณสามารถแก้ไขได้คุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีได้เพราะเราอาจจะแบบเขาเรียกว่าไงนะเหมือนเรามีสติกับการรู้ตื่นนะ The High Priestess บอกว่าเรามีสติกับการรู้ตื่นกับการที่จะแก้ปัญหายังไงคุณก็มีความรู้สึกที่จะแก้ไขปัญหาได้หรือมีโอกาสที่เราจะตกผลึกกับการคิดนะครับการตัดสินใจอะไรที่สูญเสียไปมันจะกลับมานะครับทำให้โอกาสของคุณนั้นเจิดจรัสอีกครั้งหนึ่งคือในช่วงของเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับเป็นดาวประจำตัวเนี่ยเดินโคจรร่วมกับดาว ราหูนะครับทำให้คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานหรือการทรยศการหักหลังกันมีปัญหาใจกันทะเลาะเบาะแว้งกันมีพุธราหูด้วยนะครับพุธอาทิตย์ราหูแล้วก็พฤหัสรวมกันอยู่ตรงนั้นนะครับมันอาจจะทำให้ชาวสิงห์อาจจะมีความรู้สึกที่ต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนมากกว่าปกติอาจจะมีปัญหาบ้างความขัดแย้งบ้างมีความรู้สึกที่ไม่ได้ดั่งใจบ้างอะไรแบบนี้มันเลยต้องใช้เวลาพอดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเดินโคจรออกจากวงโคจรของดาวอาทิตย์กับดาวราหูจะออกจากกันแล้วเนี่ยนะครับจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยสามารถคลี่คลายไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นอย่างที่บอกว่าอะไรที่สูญเสียไปยังพอมีโอกาสที่ยังจะกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งทำให้เราสามารถแก้ไขได้นะครับแบบนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับในเรื่องของการเปิดใจการยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่มันเป็นอุปสรรคพยายามปล่อยวางความรู้สึกให้มากขึ้นพยายามอย่าไปยึดติดจนเกินไปบางทีคุณอาจจะสามารถแก้ไขมันได้อยู่นะครับถ้ามันไม่ได้ร้ายแรงมากเกินไปเนี่ยยังไงก็ยังสามารถแก้ไขได้นะถ้าเรามีสตินะครับแล้วก็พยายามพักผ่อนหย่อนใจนิดนึงเพราะบางทีเราอาจจะเครียดเราอาจจะกดดันเราอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรู้สึกที่แบบวิตกกังวลเห็นไหมครับถ้าเราปล่อยวางอารมณ์ความรู้สึกได้จากไพ่ The Fool ไปท่องเที่ยวเปิดหูเปิดตาเดินทางนะครับบางคนอาจจะท่องเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้เนาะทำให้ตัวคุณอาจจะแบบฟื้นฟูสถานการณ์กลับมามีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินของคุณเนี่ยได้เป็นไพ่8เหรียญแล้วก็พัฒนาเป็นถึง9เหรียญนะครับแล้วก็พัฒนาอีกเป็นถึงราชินีถือเหรียญบอกเลยว่าการเงินของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่อนข้างปังมากๆเลยนะครับถึงแม้จะไม่ได้ถึงคิงถือเหรียญแต่ว่าอย่างน้อยก็ราชินีถือเหรียญนะครับมีไพ่ใบนี้ก่อน8เหรียญแปลว่าคุณขยันคุณอดทนคุณทำมากคุณได้มากนะครับทำให้การเงินของคุณนั้นหมุนสะพัดและอยู่ตัวแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็น9เหรียญ9เหรียญเนี่ยจากที่เราทำทุกอย่างแล้วเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จแล้วมันก็จะอยู่ตัวมากขึ้นจาก9เหรียญนะครับ9เหรียญแปลว่าความอยู่ตัวมันแปลว่าเราไม่ต้องทำทั้งหมดแล้วเราก็มีโอกาสที่ยังจะมีเงินเข้ามาได้อีกเรื่อยๆนะครับแล้วก็พัฒนาจาก9เหรียญเป็นราชินีถือเหรียญราชินีถือเหรียญเนี่ยแปลว่าการเงินที่มีความอุดมสมบูรณ์มีความรู้สึกที่มันเป็น ความมั่งคั่งอะนะครับที่ดีถึงแม้มันอาจจะไม่ได้แบบเต็ม10แต่ว่าอย่างน้อยราชินีถือเหรียญเนี่ยก็น่าจะ 9.5 เต็ม 10 เลยนะครับก็พัฒนาขึ้นมาอีกระดับเวลหนึ่งนะครับแต่ก็ทำให้ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยทำให้การเงินของคุณนั้นสะพัดไปในโน้มทิศทางที่ดีมากๆเลยบางคนนะครับอาจจะเป็นการทำงานแล้วก็การซื้อการขายอสังหาริมทรัพย์ก็ได้เช่นกันนะครับใครที่มีโปรเจกต์การซื้อการขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยแต่ให้คุณค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆติดต่อไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามาติดต่อมาซื้อมา จัดการกับตัวของคุณก็ได้เช่นกันทำให้คุณอาจจะมีแนวโน้มของการขายที่ขายทางหรือว่าขายคอนโดขายอะไรก็ได้ที่มันเป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยทำให้เราได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะครับเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่พอสมควรเลยสำหรับชาวสิงห์นะครับมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีแต่คงต้องเป็นช่วงประมาณกลางกลางเดือนพฤษภาไปแล้วเนาะให้รอดาวพุธเนี่ยออกจากราศีเมษออกไปก่อนนะครับถึงจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีกว่าเดิมเพราะว่าตอนนี้ดาวมันชุมนุมกันอยู่มันอาจจะทำให้ขัด ในเรื่องของผลประโยชน์ขัดในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เราอาจจะเหมือนกับมันกำลังจะได้อะแต่มันก็อาจจะต้องใช้เวลากับการที่เราต้องพยายามอดทนอดกลั้นไปสักระยะหนึ่ง8เหรียญเนี่ยแปลว่าการอดทนการอดกลั้นกับการทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อชัยชนะความสำเร็จกับในเรื่องของภาวะการเงินที่ดีขึ้นนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับชาวสิงห์เนาะสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ